สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการบิน พารามอเตอร์ flight ที่ 6 นะครับ ว่างๆก็หากิจกรรมทำกันเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย
50% อาแขนสูง อาแขนสูง ไป วิ่ง วิ่ง วิ่งเลย เทคเดียวเกจะไม่ท้อ เท่าไหร่เทคก็ท้อ
เมื่อขึ้นแล้ว เราก็ต้องลงนะครับ ถึงเราไม่ใช่นกแต่เราก็บินได้ แต่เราก็คงต้องกลับมานอนบนดินนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการลง ที่ ดึงเบรกเร็วไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยไม่ smooth ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ จบการบิน flight ที่ 6 นะครับ ก็ เสริมสร้างประสบการณ์ไว้เพื่อเป็นนันทนาการในชีวิตต่อไป ชีวิต ก็มีด้วยประการฉะนี้แหละครับ